าย
ดี
เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร
ดี
เมื่อวานก็รัก
อืม
เมื่อเมื่อ
เมื่อวานก็
ตาเรเมื่
เมื่อวาน
อเมื่อ
เมื่อวานก็รัก
เนี่ยรักต้องให้ถึง
เมื่อ
เมื่อวานก็รัก
เออเปิดปาก
วันนี้รักเธอ
เมื่อวาน หรือไม่ก็ร้องว่าเมื่อวานก็รัก
เมื่อวาน
อืม แต่เอาเมื่อ
เมื่อวานก็รัก
ตึง
วันนี้รักเธอ
ดี
พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ
พอใจที่มีเธอ พอ
พอใจ พอใจที่มี
พอใจ
พอใจที่มีเธอ ไม่ พอใจที่มีเธอ
ดี
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มี
ใครจะมาเข้าใจ
ดีสวย อืม
ใครจะมาเข้าใจ
จะเข้าใจ
ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดี
ฉัน
ฉัน
ฉันได้ดีอย่างเธอ
ฉัน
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 อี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 
ฉัน
ลูกเอื้อนต้องให้ถึง
ลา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 
ลา
เออ
เออ
ฉัน ฉันได้ดี
ดี
อย่างเธอ
ต่อ
ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
มีคำว่าฉันมีคำว่ารักนะลูกที่มันเตี้ยอยู่นะ
อืม
ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจฉันได้ดีอย่างเธอตอบแทนเธอ
ได้ดีอย่างเธอ รักเดียวใจเดียว
รัก
รักไม่ถึง
รัก รัก
เออขึ้นเลย
รักเดียวใจเดียว
ดี
ดังทะเล
ดังทะเล
เลิศ
โอบกอดด้วยพื้นทราย
ดี
และคงไม่มีใครพรากใจดวงนี้ได้ ไม่ว่าการเวลาจะหมุน
การอืม
ไม่ว่าการ
อ้าปากหน่อย
ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่านไป
ต่อ
ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน
ดี
แม้จะนอนหลับฝั ฉัน
เนี่ยฝันหนูจะแบบฝันแล้วมันลงมามันเต้นฝันขึ้นไปเลยไม่ต้องฝันฉัน
มี
ตรงนั้นอะตัดออกจากการฝันกับฉันอะ
ไม่ต้องลากโน้ต
แม้จะ
ใช่
เชื่อมอ่ะ
นอนและฝันฉัน
ฉันถูกต้อง
มีแต่เธอเท่านั้น
หรือเราเล่นเล่นคำอ่ะ
ไม่อาจ
แม้อะไรนะ
เอาใหม่นะลูก
แม้จะนอนหลับฝัน
ฉัน
ฉันมี
มีแต่
ดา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 
ดาดาแต่เธอเท่านั้น
ฉัน มี
มาร้องเองแม่จะนอนหลับฝัน
เออ
แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น
เออ
ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้
แบ่งใจปันอีกแล้ว
ไม่อาจ
ไม่อาจแบ่ง
แบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร
เอางี้
ใจกับปันละเอาออกจากกันลูก
ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย
ดี
เมื่อมีเธอ
ดี
ไม่ต้องการใคร
ดี
เมื่อวานก็รั
เอาไปถึง
ก วันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ
พรุ่งนี้ไม่ถึงลูก
พรุ่งนี้ก็รักเธอ
พรุ่งนี้
อันนี้ใหญ่พรุ่งนี
พรุ่งนี้ก็รัก
้ พรุ่งเล็กๆนะ
พรุ่งนี้ก็รักเธอ
พรุ่งนี้
พอใจที่มีเธอ
ที่ที่ที่
พอใจที่มีเธอ
ดี
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่ม
อย่าอย่าคำอย่าคมมาก
ี คำอย่าคม
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่
อ่า
ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ
อย่าไปเว่นเพลงเอิญนี่รอบ final แล้วเอาเมื่อกี้
ตอบแท นเธอ
ยกสอง
รักเดียวใจเดียว
เขาตัดเพลงเปล่า
ไม่ทราบครับ
ไม่ได้ตัดเหรอ
ไม่รู้
ในนี้เต็มป่ะลูก
เต็มครับถ้าเต็มก็เต็ม
เกือบห้านาที
อืม
โอ้
final ไง เล่นได้เยอะเลยนะข้างหลังอะเปลี่ยนโน้ตเปลี่ยน
ไม่งั้น Tao ก็ต้องให้มันต่างกันตรงฮุกอะ มือวานก็รักสามรอบเนี่ย
ครับ ค่อยๆเล่ามาก็ได้
ทำไงให้มันต่างกันลูก อาจจะใส่
ระดับอารมณ์อืม
ขยับส่วนหรือว่าอะไรที่เราเคยเรียนมา
ขยับสูน
วันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธ
วันนี้ อะไรอย่างนั้น
อันนี้อีกแม้จะนอนหลับฝันสามรอบ
อ
ต้องให้ต่าง
ครับ
ใช่เรื่องมันน่ะ
เออต้น บอกแล้วนะเมื่อกี้
ไม่ไปห้องนู้นนะลูก ยังไม่เสร็จเหรอ
อ๋อยังไม่เสร็จโอเค เปิดซอง
กำลังบลูอยู่ครับบลูอยู่ซอง
นั้นนะเมื่อกี้เหรอ เดี๋ยว Your song อะไร crazy right now your song เว่น
Tao ลองไปทำกันบ้านก่อน ว่า แม่จะนอนหลับฝันสามรอบเนี่ยจะต่างกันยังไงได้บ้างนะลูก นะคะ นี่ทิ้งกันบ้านไว้ให้นะท่อนฮุกทำยังไงให้มันต่างกัน ระดับการ บอกว่ารักมันก็ต้องต่างกัน
ครับ เล่าเล่าเป็นความรู้สึกมาแล้วอย่าคำอย่าคมมาก
วิธีเล่าเรื่อง อืม
คำหนุ่มพอมันมันจะกลายเป็นร็อกไป มันปุ๊ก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 
อันนี้ต้องซึ้งอ่ะ เพราะ
เพราะเอาเพราะเอาซึ้งใส่ลมได้แล้วคำอันไหนที่ไม่ให้เชื่อมอย่างเช่นเมื่อกี้
อืม
ใจปัน
ฝันเออไม่ใช่แม่จะนอนแล้วฝันฉันอย่าฟังฉันแล้วมันจะทำให้แฟลตลงไปไง
อืม
อย่าไปเชื่อมคำ
แม้จะนอน
จะนอนแล้วฝัน ฉันมีแต่เธอเท่านั้นอืมอะไรอย่างนั้น
ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้
ปันยาวอีกนิดนึงลูก
ใคร
ปันยาวหน่อย
ไม่อาจแบ่ง
แบ่งใจปันเพื่อไว้
สระอาอีกนิดนึง
ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อ
แบ่งใจ
เออ
ไว้ให้ใคร
เอ้ย
ให้ใคร
ใจมัน
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นฮะ
ใส่เอื้อนเข้าไปบ้างนิดนึง
ไม่ถึงลมไม่ถึง
ลมใช่ไหมลมหายใจดิ เอาใหม่
แม้จะนอนแล้วฝัน
แม้จะนอน
แม้จะนอนแล้วฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น
แม้จะนอน ดี
ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร
ซึ้งเห็นไหม
ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร
เปิดมา
เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอ
ย้ำว่า
พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ
อาจจะเปลี่ยนตรงนี้ว่า
พอใจ ที่มีเธอ
อะไรอย่างนั้น จำได้สามอัน
ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
สุดท้ายนี่ตอบแทนเธอ
ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดี
เออเปลี่ยนโน้ตเป็นรักเดียวก็ได้อะไรอย่างนั้น
ย ว
ขยับเมื่อกี้ได้ใช่ไหมจำได้ไหม
อันนี้ให้คนรู้ร้องเลยตอบแทนเธอ
สมมติ
อาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้
เมื่อวานก็รัก
ครับที่ให้คนช่วยหาม็อบคนอะไรแต่ตรงนี้ครูว่าเราต้องร้องเองอย่าให้คนร้อง เพราะสุดท้าย
พรุ่งนี้ก็รัก
อ่า
ถึงไหมเนี่ย
เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็รัก
หลบก็ได้นะ
เออหลบ
พรุ่งนี้ก็รักเธอ
หลบแล้วก็มามิกเอาอะ
พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็รักเธอ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็รักพรุ่งนี้ก็
รักเธอ
พรุ่งนี้ก็รักเธอ
ก็
พรุ่งนี้ก็รักเธอพรุ่งนี้ก็รักพรุ่งนี้ก็รักเธอ
เย่อีกที
หรือว่าพรุ่งนี้ก็รักเธออย่างเงี้ยลูก
ก็รักเธอ
นี่กันสิ
เมื่อเมื่อเมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ
จะเป็นคชาอยู่นู่นเดินไปเดินมาทำไม
ติดนะ
มา
ขยับส่วนบ้างสมมุติอันแรกเราเมื่อวานก็รักอันที่สองเมื่อวานก็รัก
วันนี้รักเธอ
พรุ่งนี้ก็รักเธอ
รักเธอ
พรุ่งนี้ก็รักเธอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็รักเธอ
หายใจยังได้เลยสมมุติเราจะเปลี่ยนตรงนี้
พรุ่งนี้
ก็รักเธอจะได้มีเวลาเปลี่ยนช่องเสียงด้วย
อ่ะเราพรุ่งนี้ดิ
พรุ่งนี้ก็รักเธอ
อะไรอย่างเงี้ย
นี้นี้ยาวนิดนึงลูก
พรุ่งนี้ก็รักเธอพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็
รักเธอ
เอาใหม่
พรุ่งนี้
ก็รักเธอ
เวลาหายใจหายใจแบบซึมอ่ะหายใจแบบไม่ต้องหายใจ
นิดนึงอ่ะ
หายใจซึมซึมเข้าไปอ่ะ
พรุ่งนี้ก็รักเธอ
อืม
พอใจที่มีเธอ
อืม
ไม่มีอีกแล้ว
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 อยากดิ
ไม่มี
พอใจที่มีเธอ
ไม่มีอีกแล้ว
ใครจะมาเข้าใจ
ฉันได้ดีอย่างเธอ
เออ
อมา
ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
กินแล้ว
ฉันได้ดี
ฮะ
ฉันได้ดีอย่างเธอ
ไม่มีอีกแล
ใครจะมาเข้าใจ
้ว ใครจะมาเข้าใจ
เข้าใจ
ฉันได้ดีอย่างเธอ
อืมได้
ตอบแท
เอาไว้ตรงไหนต้องจำไว้ด้วยลูก
นเธอ
เอาไว้ฮุกสองครับ
ลูกสอง
เออฮุกสองยังไม่ใช่มาตั้งแต่ฮุกหนึ่งนะเดี๋ยวงง
เออ อย่าเพิ่งปล่อยมา
ฮุกฮุกแรกนี่เราเหมือนต้นฉบับ
ถูก
เธอ
ฉันได้ดีอย่างเธอ
ฉันได้ดีอย่างเธอ
เธ
อื
เยอะไปไหม
อ
มมันจะใส่ก็เอาใหญ่เลย
เอาเอาเอื้อนอันแรกดีกว่า
เอาเอื้อนดีกว่า
เธอ
จำไม่ได้
ฉันได้ดีอย่างเธอ
เธอ
เออ
ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
อันนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนโน้ตนะรักเป็นรักอันนู้นก่อน
รักเดียวใจเดียว
ใช่โน้ตตรงๆก่อน
แล้วก็ฮุกสุดท้าย
แม้จะนอนหลับ
อยากได้ดนตรีแบบกระหึ่มขึ้นมาครับ
มันจะมีช่วงที่มันเงียบ
ไม่มีครับ
มันน่าจะมีนะมันแบบ แบบดนตรีเงียบๆแล้วแบบพูดแบบ
เออ
แม้จะนอนหลับฝัน
อันนี้ตอนตอนก่อนเข้าโซโล่เอ้ยลอง
ตรงเนี้ยอันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้ายอ่ะ
นะนะ
โซโล่เสร็จ
อยากได้อันเนี้ยคุยกับครู
คุณเนาะ
Tao ได้นะ
คุยกับคุณ Tao นะ
บอกตรงนี้
ผมอยากได้เพลงนี้เป็นเพลงปิดมากเลย
สมมุติว่าเราขอเขาว่าตรงเนี้ยขอดนตรีเบา
ขอแบบ
เพื่อจะ
มีแต่เปียโนก็ได้แบบสงสารเลยหรือมีแต่เครื่องสายอะไรเงี้ยลองขอครู
สื่อสารอ่ะเออ
Tao ดู ครู Tao ครับตรงไหนดีที่ผมอยากจะพูดอะไรเงี้ยเนี่ย
ขนลุกเลยนะผมเอาแบบขนลุก
เนาะ
สมมติแม้จะนอน
นอนหลับฝัน ฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร
แบบร้องแบบตรงๆซื่อๆจากใจ
ใจ เมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอ
ค่อยมา
ไม่ต้องการใคร
แล้วดนตรีมา
เมื่อวานก็รัก
เลิศคุณลุก
วันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมา
ดนตรีบิว
เข้าใจ
บิวกันน่าดู ดีครับดีเอาเอาท่อนเมื่อกี้เลยนะบอกไปนั่นวงเลย
เออบอกบอก บอกครู Tao นะว่าอันนี้เบาลงดนตรีเบาลง
แม้จะนอนหลับฝันเนี่ย ตรงนี้หนูต้องร้องแบบตรงๆไม่ต้องไม่ต้องลูกอะไรมาทั้งนั้น
สบายครับลองตรงไม่ต้องมีอะไรมาก
ร้องแบบจริงใจ